ถ้าเราจะไปฝึกเขียนก็ได้นะคะมันเกิดความชำนาญค่ะ แต่รูปแบบแบบนี้มันจะมันจะง่ายเพราะว่าบาลีเนี่ยอยู่ในหนังสือเราแล้วไง ใช่ไหมคะ
ใช่
บาลีอยู่ในหนังสือแล้วเนี่ยบาลีแปลอยู่ในหนังสือแล้วเพียงแต่ว่าเราได้รูปแบบปั๊บใช่ไหมเราก็จะท่องง่ายขึ้นละ
อ่ะ
ต่อไปโมหะสองดวง นี่นะคะ โมหะสองดวงนี่สีน้ำเงินนี่เวทนาเป็นอะไรฮะ เบกขาไหม อุเบกขาใช่ไหมคะ
เมตตา
เอออุเบกขาสีน้ำเงินนะ อันเนี้ยไม่ได้บอกว่าเป็นอะหรือสะใช่ไหมคะในหนังสือค่ะดูนะ
มี
อ่าบาลีบาลีชุดนี้จะบอกว่า อุเบกขา
สหคตา
อ่าสห คตัง วิจิใช่ไหมฮะ ตัวนี้เอาใส่คำว่าวิจิกิจฉานะ วิจิกิจฉาสัมปยุตตัง ดวงที่หนึ่งวิจิกิจฉาดวงที่สองอุทธัจจะ เราใส่ให้เขาเราจะได้จำได้ อันนี้เป็น วิจิกิจฉา สัมปยุตตังประกอบด้วยความสงสัย ดวงที่สองก็คืออุทธัจจะ อุทธัจจะ สัมปยุต ตัง ถ้าคำแปลก็คือ จิตที่เกิดพร้อม ด้วยความเฉยเฉยในหนังสือค่ะ ในหนังสือใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จิตที่เกิดขึ้นพร้อมด้วยความเฉยเฉย
ตามด้วยความ
อ่า จิตที่ เกิดขึ้น พร้อมด้วย ความเฉยเฉย ประกอบด้วยความสงสัย ประกอบ ด้วยความสงสัย นี่ดวงที่หนึ่ง สงสัยวิจิกิจฉาดวงที่สองอุทธัจจะนี่ฟุ้งซ่านต้องประกอบด้วยความฟุ้งซ่านตัวนี้นะ ประกอบด้วยความ ฟุ้งซ่าน มีแค่นี้คำแปลเขา พระบาลีพระบาลีชุดที่หนึ่ง ก็แปลตรงนี้เลยใช่ไหมคะ อันนี้แปลชุดที่หนึ่ง นี่นะคะ นี่แปลชุดที่สอง มีแค่นี้เอง
ทำไมตรงนี้เป็นทัดจะ
อุทธัจจะ
<coughs> เป็นแม่อากาศ ทำไมไม่ใส่จุดตั้งตัวจอเลย
อ๋อโอ้ขออภัยค่ะคุณลุงคะ ใช่ค่ะจุดคุณลุงนี่เยี่ยมมากเลยนะ
หัวหน้าเก่งจังเลย
นั่นนั่นแน่
แม่
อุทธัจจะ ขอบคุณนะคะ
ครับครับผม
กอบด้วยความฟุ้งซ่าน ไอ้สองดวงสุดท้ายนี่ก็จะง่ายขึ้นถูกไหมคะง่ายเลยล่ะนะจำชื่อจำชื่อดวงแรกก็คือวิจิกิจฉา นะชื่อดวงที่สองอุทธัจจะ ไอ้คำว่าสัมปยุตตังเนี่ยเหมือนกันทั้งสองหัวข้อ ยืมแป๊บนึงนะ
อันนี้เป็นดวงที่เก้าที่สิบนะโทมนัสสะสาคตังเก้าสิบใช่ไหมครับ
จิตที่เกิดขึ้นพร้อมด้วยความเฉยเฉยประกอบด้วยความสงสัย จิตที่เกิดขึ้น พร้อมด้วยความเฉยเฉยประกอบด้วยความฟุ้งซ่าน อ่ะหัวหน้าคะ
ครับผม
หัวหน้าสั่งงานใครดีฮะ มอบงานให้ใครมาดี ให้หัวหน้าเห็นสมควร
มองไม่ไกลรู้คนข้างเคียง
คนข้างเคียง
คนอื่นครับ
อ้าวออกมาชี้ได้ไหมฮะ
เราต้องเห็นคนข้างเคียงดีกว่า มอบงานให้คุณ
มอบงานมอบงาน
เชิญครับเชิญครับ
ต้องเอาบาลีก่อนอุเบกขาสหคตังเนี่ย
ได้เลยคุณ เราจะ
คือยังไงเราต้องเอาบาลีที่เป็น เรียกว่าอะไรนะ เวทนานะอุเบกขาขึ้นก่อนแล้วค่อยมาตรงนี้นะ บาลีแปลบาลีแปลบาลีแปล ดวงละสามครั้ง อุเบกขาสหคตังวิจิกิจฉาสัมปยุตตังจิตที่เกิดขึ้นพร้อมด้วยความเฉยเฉยประกอบด้วยความสงสัย
ประกอบด้วยความ
นะประกอบด้วยความสงสัยนะ อ่ะยังฮะเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเอาดวงแรกก่อนให้คุ้นเคยก่อน
อ๋อ
อุเบกขาสหคตังวิจิกิจฉาสัมปยุตตังจิตที่เกิดขึ้นพร้อมด้วยความเฉยเฉยประกอบด้วยความสงสัยอุเบกขาสหคตังวิจิกิจฉาสัมปยุตตังจิตที่เกิดขึ้นพร้อมด้วยความเฉยเฉยประกอบด้วยความสงสัยดวงที่สองค่ะ อุเบกขาสหคาตังอุทธัจจะสัมปยุตตังจิตที่เกิดขึ้นพร้อมด้วยความเฉยเฉยประกอบด้วยความฟุ้งซ่านอุเบกขาสหคาตังอุทธัจจะสัมปยุตตังจิตที่เกิดขึ้นพร้อมด้วยความเฉยเฉยประกอบด้วยความฟุ้งซ่านอุเบกขาสหคาตังอุทธัจจะสัมปยุตตังจิตที่เกิดขึ้นพร้อมด้วยความเฉยเฉยประกอบด้วยความฟุ้งซ่านอ่าสาธุคุณครูส่งส่งไหมอ่ะ